เชี่ยมโค้ข้องตัวเลยสัตวกไปอู่ด่วนพี่ไปอู่ด่วนแหวนโค้ข้องตัวเลยให้ให้ไปข้องตัวเหอะแหวสิบล้านอ่ะโค้งข้องตัวเลยแหวนนี้นตัวอื่นเชี่ยลงน้ำตื้นแม่งลงน้ำตื้นได้ด้วยรถแม่งไงสัตวสพี่แค่นี้ให้ลงเถอะเฮ้ยไอ้เหี้ยรถกูลงกูจมเนะไอ้เชี่ยพี่เชี่ยคนของเองมันใช้ได้ว่ะ ย่าย่ๆไอ,อสัตว์รถกูลงอะจมแน่มึงให้นายกมมาเอาขึ้นเลยกู <laughs> จมแน่นอนอยังไงกูว <c oughs> ่าจมมึงเชื่อกูเดะไอเกียร์มาป้าพี่มาเดี๋ยวพี่รับใช้เกียร์ก่อนเ <c oughs> อ,อาไยครับมาแล้วครับ เอาให้ไปรถไปรถรถตู้เหรอรถบัสเหรอเรืองพี่ต้องไปเรืองเอ้ยวผมรับแทนแค่ผมรับแทนไหมพี่ให้ไปรถบัสเหรอครับหรือว่าไงเรืครับเรืครับโอเคครับไม่เดี๋ยวพี่รับแล้วพี่โอนให้มันให้เจย์เรืองมันต้องหนึ่งคันหนึ่งคนครับเออไม่หมายถึงว่าอ๋อหนึ่งคันหนึ่งคนงั้นเกลี่ยมาเลยเรือเรืองมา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 รืองมาลักให้เกลี่ยเลยมึงเอะมึงเอะไอ้สีเหลืองอ่ะเอากลับรองห่อได้ครับขอโทษทุกคน โอ้โหเมคอัพชอบเลยผมเป็นคอตทีโอ้โหไม่เข้าใจว่ารถแมกช้างขนาดนี้ทำไมนายกถึงไม่แต่งให้มันเต็มเต็มไหนนไหนไม่น่าถามว่าที่ขับอยู่เนี่ยม่าจะแต่งเต็มแล้วมั้งพี่โอ้ช้าเลยโชว์โชว์ในเมิยปิดปิด โอเคเดี๋ยวเข้าแถวเหมือนเดิมนะครับตามเมืกี้เลยเห็นไหมเสร็จแล้วขับไปจอดเรียงตรงเรียงตรงนี้นะครับเห็นไหมครับห้ามขับไปไหนก่อนนะมาทีละคนเข้าแถวเรียงหนึ่งมาิผหายเลยอ้าวเดี๋ยวบอกนะลืมแถวอ่ะไไู่่หหน้้าเฮียแล้วกูตรงไหนวะเนี่ยกูพุ่งมาครับมือต่อหลังกูเพื่อนมึงต่อหลังมึงโอเคพี่บังอยู่หลังผมครับพี่บังอยู่หลังผมเขี้ย กูรับรถกูต้องมีระเบียบขนาดนี้เลยเนี่ยเฮ้เฮียราคากูจะจ่ายเต็มกูรับรถกูต้องมีระเบียบขนาดนี้เลยเนาะไปเร็วไปซื้อราคากับมาเร็วต่าวหนึ่งหนึ่งสองไอพีเอมถ้ากูรถกูซื้อราคาเต็มไม่ได้มีหรือแบบว่าพิเศษให้กูนะมึงทำเพฟอร์ไกลมาหรือเปล่าไอพมไอ็มถ้ากูไปซื้อเฟอร์นารีอ่ะเฮียเออมึงซื้อไปเลยกูจะได้เอาเงินที่กูได้อะไปซื้อไปทำย่างอื่นมึงเอาไปเลยเฟอร์นารีกูได้เอาเงินที่กูได้ไปทำย่างอื่น <stage> รถกวนสองคนนี้ครับสอติดนะครับและโบอูรุดครับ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 เดินเดินดูเดินดูไอ้ดำมึงคิดดูเด็กกูซื้อรถเนี่ยราคาเต็มเลยกูต้องไปยืนต่อแถวเป็นเด็กอนุบาลเนี่ยมึงดูดิยวอะไรครับแม่งทำเหมือนกูเป็นพวกนี้พวกลูกเสือสิาครับเอ้ยเวย์นใหนครบสี่ขันก็ได้ปะเวยนมาครบแล้วพี่ครบแล้วพี่อะไหนไหนไิ2 อันเดียวซื้อแอันเดียวรถแลมโบ้ไ่ก็กบได้แหละเอาเดไม่ผิดไอตอรถกบโอ้สี่คันแล้วพี่อันเดียวแลมโบ้พี่ดำพี่รับเป็นคันสุดท้ายดิพี่รับคันสุดท้ายเลยคันสุดท้ายผมรับอยู่เดี๋ยวพี่ผมต่อดาเฟิร์เอาป่ะเพื่อนขายต่อพี่ดำไม่เอาเพื่อนไม่เอาไม่ให้ฟรีให้ฟรีให้ฟรีเอาป่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาไม่เอฟรีให้ฟรีเอาไหมเพื่อนเอาให้เพื่อนดีกว่าเพื่อนดีกว่าเห็นสู้กันแบบเมาเมาเมามันหยุดเลยที่อะสี่ห้าครับไอหิ้วให้ก็ไม่เอาเอาบ้าแล้วมึงไมอยู่กูเอาเอารถไปเลยสองสี่ ทำแรงไปวุ่อีกล้เนี่ยลาเล่นๆลาเล่ๆเดี๋ยวอวนดักอีกไอ้ไอ้เกียร์เดี๋ยวค่อยโอนๆกับเรื่องเอ้ยาเองก็ซื้อก่อนเลยพี่ซื้อก่อนจัดเลี้ยงหน่อยจัดเลี้ยงหน่อยซื้อก่อนเลยซื้อก่อนเลยครับโอเคได้ได้รอพี่อีกนึงไปหลังเข้าได้ไหมอ่ะเฮ้ยจอดดีๆหน่อยไปหลังเข้าได้ไหมหลังเข้าได้ไหมจอดดีๆหน่อยเที่ยพันล้านกูไม่ซื้อได้แบบวะไอ่เฉินไอ่เฉินแดงไอ่เฉินแดงนะ อ๋อ,อแดงอ๋อแดงเลยเหรอแดงนะแดงเออกระสือก็ได้ซื้อก็ไดงหนึงหาอยู่หาไม่เจอคันไม่อยู่ไหนอะซุปเปอร์คาร์เหรอครับหรือว่าไงไม่อยู่ไหนวะคาร์แอคชั่นครับแยกหมดให้แล้วแอคชั่นคาร์สองพันยี่สิบเอ็ดอะอ๋อใช่ใช่ไม่ได้หมดเลยนะครับไม่มีคาร์แอคชั่นดูสิครับอ่ะทษครับเจอนเดี๋ยวดิ เราเว้ยได้เฟอร์รอรี่ไปสาวเต็มเลยเฮ้ยไอ้อ้วนดูป้ายทะเบียนด้วยเนาะเผื่อไม่รู้เดี๋ยวเราดูป้ายทะเบียนด้วยเว้ยไม่ซื้อรถมาเพื่อทิ้งแก๊งก็อยู่กับหญิงอยู่แล้วเว้ยไอ้ดนาป้ายทะเบียนกูเปี้ยวๆเลยเดี๋ยวเราดูป้ายกูเราดูป้ายกูสิบว่ะไหนไหนไหนดูป้ายทะเบียนบอกเลยคันนี้กูซื้อมาเพื่ออยู่กับหญิงกูขนาดแหละเพื่อนพี่เฉินพี่เฉินอูรุตกดกดได้ป้ายทะเบียนศูนย์เจ็ดทียนจะเปลี่ยนเปลี่ยนเลยอ่ะคืออะไรวะพี่ลองก่อน เท่านั้นแหละสุดท้ายมึงก็เปลี่ยนอ้ส้นตีนเออดิครบยังอ่ะข้างในมีอีกมสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับไอเนีสวัสดีครับเวัสดีครับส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 วัสดีครับเลรับน้เพื่อนสดแล้วอ๋อหาแล้วโอเคมแล้วแล้วีกระชากรถดงรถดักมั้งปะมันนีดหน่อยวะตั้งแรกอะเรเรียวแล้วก่อนนะ สีนี่กับลอนนี้ไม่ได้เรื่องเลยงานนี่ไหลอ้วนเว้ยผับเปิดกูอยู่แต่ผับไปล้กูไปไหนหรอกใครตีกันฆ่ากันแล้วเลยพี่อยู่แต่ผับแกงนีแต่คนเสียวเลยสัตว์ไม่กลัวแกกูได้แล้วใครที่กูอยู่อีกแล้วชีวิตกูต้องการแค่นี้แหละพี่รู้ป่ะป้าเธอเปลี่ยนพี่เกิดมาแล้วก็ไปเจอกระดูช่างไอ้เหี้ยกูแล้วเกลียร์ดแบบบนเขาด้วยผมนี่ชัดเจนในอุดมการณ์ผมไปแล้วชีวิตผมต้องการแค่นี้ครับชีวิตมีอยู่เพื่อเลดี้ครับ มันหน้าไอ้นี่จริงหมายถึงว่าพี่ก็เปรียบเสมือนแบบว่าพวกแบบว่าปิรามิดหรืออะไรที่ไม่ควรมีใครครอบครองเหรออ้วนหรือว่าไงพี่นี่แบบหน้าหน้าจริงๆเลยพี่อ่ะหน้าพี่นี่คือจริงๆเลยเ <c oughs> <c oughs> ยื่อ้วนาปากดีนะมึงอ๋อเอาดิอะไรพี <c> ่เ <oughs> ชี่อแม้ไปไหนวะไอเดียวแม้ไปไหนอ่ะแม่ไปไหนวะแม่ไปไหนเออมันแม้ไปไหนอ่ะกูไม่รู้อ่ะ<ม> อูเก่าวะอูอูเก่าวะรอาจะใช่แบี้แล้วอูไหนวะไม่ได้ไปไหนแล้วพวกมึงไม่รู้อะเนี่ยมาก่อกูเนี่ยไปไหนอะโอ้โหตัวตีจริงๆมันบอกให้ไปไหนถามดิล้ลเหลืองมั้ง ให้เก right, right, ็บเบิกใหม่ปะแบบแบบพี่พอน้องอุ้ยเจ็บไปๆพี่เจ็บเลยเจ็บเลยอะพี่เจ็บเลยอ่ะพาพายามาบอกวะขายิงยางไอแปดหน่อยไออาแปดหน่อยเสียมาก็คล้องตัวเลยสัตวบไปอู้ด่วนพี่ไปอู้ด่วน แหวนโค่นออตัวเลยเวลาให้ให้ไปโค้อองตัวให้แปดสิบล้านอ่ะโค้่อองตัวเลยแหวนพ,พี่โดนพี่โดนแดกอ่ะบอกให้ข้างหลังนะเจี่ยบเขาจีดแลว้วอ่ะไอ,อ้กอ่ะแล้วกูโค่งตัวกว่าไงเลี้ยวอย่างง่ายเลยแวน ไปยูวโวเพ่อบพรุ่งนี้หรอก็น่าจะคํำๆอ่ะรับกูช่ปรักโไปสักตเไปก่อนับกูช่ปรักรับกูช่ปรัก้ก็มาเอาประกอดดิได้รับกูช่อปนรักถ้าดูรับมึงก็ได้น่ารักไม่รับผูบ้าทางผ่านอะเรื่องมันรุยน้พ่มึงอ่อนดูเลเจ็นแม่ใ่เลยเลยไม่ไดถใจนี่ไม่ได้ผ่านตลอดกเ้ยมึงฟังก่อนคือมึงมึงต้องมากอดถึงกอดนเว้ยต้องก็ต้องถึงกอดน้องอ่ะ กี่โมงแล้วไอ้สัตว์ห้าโมงถึงตึกห้าโมงถึงตึกโอเคมารับกูได้เพื่อนเลิฟเออเดี๋ยวไปรับกูโอเคได้ถึงตึกนะเอ้ยเออเรื่องอะไรนะอะไรวะอืมไปเก็บพวกมึงไปเก็บเงินดิไปเก็บเงินที่เหลือศูนย์ทุกคนนะใครแต่งรถไปเก็บเหลือศูนย์หมดแล้วรถมันพันล้านเพื่อนเหลือศูนย์แล้วพี่ประมูลหมดตูแล้วโอเคได้แล้วมึงเอาสีแดงวะ เอาสีอะไรวะมึงอะจัดสีขาวให้แกงก่อนเพื่อนเอยกูเลยกูว่าจะสีขาวเหมือนกันต่อไปให้เรียกก๊งให้มาลไอ้จัดสีขาวเลยเท่ๆเวียนนี่ตอนช้าก็มีรถปนใหม่แล้วเดี๋ยวะใกล้เฮียละสามสี่ปนเลยนะเอาไปเฮียะคนมันจะเลวห่วยสั่นกูให้รู้ว่าที่มึงได้มาก็เพราะปนเขามาแล้วพี่ดำบอกให้เก็บให้รู้ไปเลยบังให้มันรู้ไปเลยไปสามสี่ปนคนโอ้เฮียขนาดไหนมึงคิดดูดิรถสามสิบล้านอะมาป้นคนอะเออจังมาพี่ ตำรวจจะไล่มึงยังไงกูถามมาดิเฮี้ยแม็กเฟอร์รี่แม่งสวยว่ะเฮี้ยแต่แม็กแม่งสวยดีว่ะเฟอร์รี่ไอ้บางแม็กมึงเดิมๆไม่ได้มากันหรอวะไอ้ตากกูแล้วไปกดกลับปะมันแม็กมาดูติ๊กตองกันวะตอนที่มันเอามาโชว์ไม่ใช่แม็กนี้ไม่ใช่หรอวะไม่ใช่ไม่ใช่ขอร้องเฮี้ยอะไรเดี๋ยวนี้ต้องไปแตะคนที่สองไอ้ตอแล้วไอ้ตอบุ๊ต้องรอไปแตะคนที่สองเนี่ยใช่แต่แม็กของไม่เปลี่ยนจริงนะแม่งสวยใช่ไหมตรง้งหลังก็สวยอยู่สวยสัตว์เกมบอลน่ะสวยสัตว์ เอ้ระบมบผสมเดียวกับไอ้ตัวที่กากินังมีวะแวนไปผสมคล้ายกันเลยวะไม่ได้ให้มันเอามาลองเทียบกันให้ดูอยากเห็นปะบอมันคล้ายกันเลยมันคล้ายข่อยบ๊อบเลยนะเหมือนกันเปรียบเลยต่างกันตรงไหนวะข้างหน้าเหรอฮูลาแค่นี้มันต่างข้างหน้าวะต่างไฟท้ายครับพี่ต่างต่างแค่ไฟท้ายเหรอที่เหลือเหมือนกันหมดเลยอะบอสมันส่งกับไอ้ที่ไอ้บ๊อบมีนะคันเดียวกับแบบเดียวกันปะส่งเดียวกันปะเออของเองมันฮูลาแค่มันตัวใหม่กว่านี่ใช่ส่งคล้ายกันแต่ว่าข้างหลังไม่เหมือนกันมี ข้างหลังกับหลังคาว่าด้านหลังของไอ้บอมสูงนี้นะแบบนี้เลยแบบนี้เลยอย่างนี้เลยไอ้นี่ไอ้แต่เฟี้ยไอ้เฮียขึ้นชื่อแลมโบเฮียเท่อยู่แล้วเจอทุกรุ่นน่ะพี่แลมโบอ่ะรออะไรอ่ะเฮียแลมโบขึ้นชื่อแลมโบปะเพียอะไรเขาไม่เขาไม่ชอบทำแบบนั้นหรอกมันหลว่ะเหมือนท่าดูไม่ดี่หมือนท่าดูสองหมื่นตัวต่อแบบได้กูรั่วเลยเงียบเก็บเลยเฮียไอ้แต่เฟอร์แลรี่แม่งเท่วไอสัสรถแม่งหลวชิบหายเลยเฮีย มาพยศของแท้แปดสิบล้านไอ้เหี้ยทำกูได้สัตว์ดำเออเล่นกูแสบเลยเอาเดี๋ยวโตเข้าโอเวอร์เนี่ยเอาไมรู้เนี่ยอเฮี้ยแบบแม่งลั่นจัดเลยเฮี้ยลั่นจัดพี่อันี่แต่งอะรถเฉินกับรถบ้างอันไอไหนเสียงดังกันวะอะไรปอไปจะบ้างคันเนี้ย โฉดไหมอ่ะโอ้โหอาร์34แตไอ้คณเราเบาเดี๋ยวคุณเราเบาเสียงก่อนดิว่ารถไอ้เฉินมันดังกว่าเอาเล่นเสียงกูช็อตเลยเฮ้ยนี่มันต้องดังกว่าอยู่แล้วไอความข้องตัวอาร์34แดกว่ะนี่แหละเน้นเสียงน่ารำคาญเพื่อน ีะตอแต่งรถกบเหรอเสียงเง้กูอยากได้แต่ซีวิกเฮียดำแล้วเออกมาเป็นรถอะไรวะให้ไหวแล้วตอนรีบกลับมานะเผื่อเขาเรียกมึงไปแต่งฮะได้หรอไปแล้วนะได้หรอคือัางอื่นดีคือทางอื่นเชี่ยลงน้ำตื้นแม่งลงน้ำตื้นได้ด้วยรถแม่งไงสัตว์ฮะพี่แค่นี้ให้ลงเถอะ ไอ้เหี้ยงรถกู้ลงกูจมเนื้อไอ้เชี่ยพี่เชิญของของเองมันใช้ได้วะอย่าอย่าอย่าไอ้สัตว์รถกูลงกับจมแน่มึงให้นายมือมาเอาขึ้นเลยกูจมแน่นอนยังไงกูว่าจมมึงเชื่อกูเด้ไอ้กูต้องรอพี่แกแต่งไม่จมพี่ไม่จมถ้าพี่ไม่หยุดอ่ะมันขึ้นไม่ได้ไงมันไม่จมหรอกแต่มันขึ้นไม่ได้ไงไม่ได้คือได้พีคือได้คือได้ไม่ไม่ไม่ยอมหลอกกูกูไม่ลงแน่นอนละกลัวพี่จะกูว่าเดี๋ยวนายกมันไอ้นี่ให้มันทำให้เส่ก่อนจะลองค่อยลองไอ้เหี้อ่ะ วันนีวเขารออยู่กูสวยอีก yeah. เ <K> ่าได้กูไม่เขามีงานที่ผับบอกว่าแย่เหรออ๋อไม่อย่างการเก่ามั้งเยดเคไอ้ที่นี่ไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าของนี่ไอ้ตอนมันโอเวอร์ไปเห้ววะเปลี่ยนแพทสองสี่หนึ่งหกหนึ่งดูดิตอนไหนอะ รถหน้ากาไม่เหรอวะโอเคนะนวพี่นะนวจริงอัพเดทแพทไม่มีเลยอาา่ะฮะรถคุณแต่งอยู่ครับแอตันมาตินน่าจะแต่งอยู่ เฟอร์ลารีมาพยศในชีวิตจริงดูแล้วน่าจะไกลวะไม่น่าจะชาตินี้ดูจะได้ได้ลองขับประชาติเนี่ยไม่น่าจะเป็นไปได้หรอกเฟอร์ลารีในชีวิตจริงอ่ะดูละเกินตัวไปเยอะเลยของจริงมันเท่าไหร่เราก็ดู30ถึงป่ะ30ถึงป่ะในชีวิตจริงสามสเฮีย <30 S 2> บ้ามีไม่เปลี่ยนสีรถดิเหรอหรือว่า80ดสิบแปดสิบหรือแปดสิบปะอ๋อโอเคเพื่อนแต่ว่าเฟอร์ลารีรู้สึกว่าเฟอร์บอกผมว่าเฟอร์ลารีมันคนละเทียร์กับพวกพวกไอ้นี่แล้วว่ามันกระโดดขึ้นไปอีก มียผุดไม้ยี่ลูกผุดไม้ยี่สี่สิบรถพี่เบียร์ใบหยกอะะเฟอร์รี่สี่สิบกว่าเมื่อก็คนมาขับเฟอร์รี่อะเนาะไอ้เกิดชีวิตกูนี่แหละกูอยู่กูไปนี่แล้วกูไปใส่สูทแล้วกูไปใส่ชุดหล่อๆล่อกูเตะเตแล้วเพื่อนกูดูกูดูนี่มาเว้ยกูดูยูทูปมาดูยูทูปมาไปเพื่อน กูเห็น่ะกูดูยูทูบมากูเห็นว่าแกโดนเมีไยไล่ไล่ผู้หญ,ญิงลงรถแกวงั้นเหรอวะไม่รุนแรงไปหรอวะมันหักหน้าผู้หญ,ญิงกันไป,ไปเปล่าทำหน้าไงตอนโดนไล่ลงรถอ่ะไม่ดำฟังผมก่อนคือจริงๆอ่ะผมไม่ได้ไล่เพราะอะไรเพื่อนผมเห็นว่าผมใช้ป้นแล้วผมไม่อยากเขาโดนล่างแผลด้วยเพื่อนจริงไม่ได้มีอะไรเลยเพื่อนจริๆๆๆๆๆบบงไม่จริงบทสนทนาในคลิปไม่ใช่แบบนั้นความจริงคือพี่กลัวเมียไม่ใช่แล้วแต่ไว้แค่นั้นแหละหลังจากนี้กูเฟอร์รี่ก็คอยดูกูแค่นั้นแหละสัตว์กูเปลี่ยนหญิงไม่ซ้ำมากแค่นั้นแหละใครริบหายกูู้ไม่่ทัันเหรอออไ้สตตว์แขงงมึ ตัปากดีกูโสดแค่นั้นน่ะเดี๋ยวรอดูกูแค่นั้นน่ะไอ้ดำเพื่อนแล้วเอาเงินอุ้มกันกูก็เอาหญิงมานั่งไปด้วยแค่นั้นน่ะอันนี้พี่ว่าสดตัวนะแต่เขาจะบอกให้เว้ยถ้ามึงยังไปเหมือนเดิมอ่ะมึงไม่เจอคนจริงใจหรอกเว้ยเพื่อนเย็ดดอแผลจะพูดเชยๆทำขูดเลยวะถ้าประมูลกูเปตั้งแปดสิบล้านอ่ะแหลดำแหลไปถ้าประมูลกูจะพูดเท่ๆใส่กูทำที่เลยอะไรวะขอดูไม่หยุด ขเขาบอกว่าขอดูคุณนี่คือเขาใไปทำอะไรวะรถมึงอ่ะแต่งเหรอโว้ยกูไปลองอยู่เนี่ยอ๋อให้ลองนี่เขาแต่งเต็มมาให้แล้วเหรอแก้แล้วเหรอไม่รู้อ่ะก็เขาบอกว่ารถสี่คันสุดท้าย<ๆ>เขาไม่ได้ลองมาให้นะแปลว่าไม่ได้ไม่ได้เทสมาให้อ่ะมันต้องไปต้องไปเทสใหม่เพราะว่าเขาเทสให้ไม่ได้เพราะว่าถ้าเขาเทสแล้วคนอื่นรู้มันเห็นรถสี่คันสุดท้ายอ่ะมีเฟอร์รี่มีอะไรอ่ะมีจีโรมีอะไรกัน เหมือนมันอันอ้นๆไม่เพื่อนความเร็วใช่ใช่เขาเขาเทสให้ไม่ได้ไงเขาเอาแค่สเปคเดิมๆลงมาให้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยแก้เราไปขี้อยู่ดิเพื่อน,น <ก S 2> มันจุกปค<ว>ะคนอัอ้นเพืพอ่พอนดูกุญแจย,ยังพ,พูดที่มารับพูดอมันน่าจะไม่มีกุญแจให้ดึงนะคนดูถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะได้ได้ได้ไม่ต้องดึงกุญแจครับไม่ต้องดึงกุญแจมันเนี่ยเ่วากูไปรับเมียมามันก็เหมือนพ่อเลี้ยงมาแล้วสามเมื่อกี้ไม่พอเลี้ยงก็แก๊ปว่ะมีอยู่ไม่กี่อย่างหรอกเพื่อนดูแล้วอะ มึงเลือกเอาอ่ะมึงเป็นพ่อเลี้ยงมึงเป็นแก๊ปอ่ะกูสงสัยน่าเป็นแก๊ปเพื่อนแม่มึงเชื่อกูไหมมันรักเมียจะจัดันะมัวร์น่ะโอ้อยู่นั่นแหละไอ้เยี่อ่ะรักเมียมากรักเมียมากรักเมียมาว่าว่ามันเป็นไงวะมันกระดิกกระดาสรุปสนานดีกว่าเพื่อนแดกแป๊บซี่ทั้งคืนอ่ะคิดเอาแล้วกันอะ ต้องโทรหากูทุกทุกทีไปทีอ่ะถ้าถ้ามึงยังไม่ถึงกูกูไม่นอนแล้วแดกข้าวกระจายเลยแล้วปัญหาคือแดกข้าวกระจายเลยหลักๆอ่ะกินข้าวกระจุยเลยไอ้นี่ที่ตกใจตรงนี้แหละแม่งไอ้นี่วิทย์ข้าวบดม้อแล้วต่อเพิ่มอย่างที่เราแล้วกันดิก็คืนตกมาไม้กโอ้โหกินขนาดนี้ไปเลยไอ้ไอ้ไอ้ไปกระสุนเพื่อน แล้ก็ป้าใช่ใช่ใช่เขารองเรียนอยู่ครับพี่แล้วอุ้ยเฮียเลยอ่ะอุ้ยแล้วอุ้ยเฮียอะไรอุ้ยยิงรลองแล้วอุ้ยต้องไอสัตว์เบลเอเคตุ้งยิงอกูยังแต่แล้วอุ้ยเฮียเลยอ่ะไอเฮียกหวยบรรจงยิงแล้วบอกกูแล้วอุ้ยแก้มฟอร์มตกใจไอเฮียตั้งใจยิงแต่แก้มฟอร์มตกใจมึงเป็นคนแบบไหนไวอ้วนพอถึงถึงคิ้วมาเลยจิเทคันดีไปไหนเท่าดีพี่อ๋อหรอพี่อ๋อพี่นี่ไป็นวะฮัลโหลครับ ในบางกูอยากกูอยากกยากกูอยากกูอยากกูอยากไม่ม่ครับว่าไงครับว่าไงพรุ่งนี้ทุกคนว่างกันไหม B U N G พรุนี้ผมไม่อยู่ครับพรุนี้ผมดาคุณถ้างั้นเดี๋ยวทุกคนจัดไปผมก่อนคนที่เห็นรถทั้งหมดนะครับครับหกสองเจ็ดศูนย์ศูนย์อ่าหลังหลังจากไอผมก็ไม่อยู่วันนี้แบบนี้นะปีหน้าแล้วกันใครว่างถ้าถ้าผมมาครับเปลี่นป้ายนให้เป็นป้ายประมูลของบอสตันทีนะครับเอตอนนี้เปี่ยนไม่ได้เหรอ ใช่ครับใช่ครับยังไม่ลงครับผมยังสามคำไม่เสร็จเดี๋ยวรอแก้แบบกันอ๋อโอเคแต่ว่าน่าจะเคยเห็นแบบคร่าวๆกันแล้วกันแล้วถูกไหมที่ไปส่งให้ดูไม่มีไอ้รถไอ้รถสี่คันหลังนี่คือมันยังไม่มันยังไม่ได้แต่งใช่ป่ะใช่ครับแต่งรถ้สี่คันหลังอ่ะแต่งแล้วครับไม่มันบอกว่ามันยังไม่มันยังไม่ได้เทสไม่ใช่หรอโอ้เพามันออกมาเทสไม่ได้เทสเทสทุกคันแล้วครับอันนี้คือเทสให้แล้วใช่ไหมนนี้คือเทสให้แล้วนะครับคือแบบเราตะเคียก็คือสเปคดีเลยถูกไหม ไปลองป่าอเกี่ยวไส้เลยกูเดี๋ยวครับตอนนี้มาไปไปยังอ่ะไหนไหนไหนแรงกว่าเดิมป่ะเดิมเยอะเลยเป็นโบดเลยเป็นอยู่เฮ่แรงกว่าเกียร์ลองวิ่งไอ้นี่ป่ะล่ะโบนเวเออแรงขึ้นว่ะแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้น แรงขึ้นวะเห็นได้ชัดอะนั่งสามนะพี่เออนั่งสามคนเฮียสองเจ็ดกแเมื่อกี้โอ้วิ่งแค่นี้สองสามคนด้ยฟวแล้วีสองแปดแะเมื่อกี้สองว่ะพี่อย่างแรงเลยสัตว์ ผมไมเนี่ยเกียร์ได้โคตรถูกเลยสัตว์ผมด,ดิเนี่ยเดบเคเบกอยู่เลยกดเบรกปุ๊บเฮี้ยวิ่งโคตรเร็วเลยสัตว์ล้อเดิมแม่งสีโคตรเฮีย้ยผมเลยต้องเปลี่ยนล้อนี้ไม่เอาล้อเดิมมันวะล้อเดิมโคตรเฮีย้ยยางเป็นสีเทายางทุเรศเหรอสีเทาเลยอ่ะหรือเลวว่ะเฮีย้ย ผมค่อยไปคุยกันแปกเอาเรื่องยิบล้ออ่ะมันเป็นเฮ่อะไรก็ไม่รู้เออล้อมันทุเรศอะลยทั้งอันนั้นเฮียโคตรเร็วเลยสัสเร็ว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 ลองปะน่แนะแน่น่พี่นั่งบบอลเลยบอลสี่ผิวๆเลย เออเ,เร็วเร็วเลยเฮียรถสี่เร็วขนาดนี้ก็มีอยู่ไม่กี่คันเองปะเลีเ้ยวดีกว่าสับัตนิดหน่อยจับัตนิดหน่อย เกียร์เกียร์เออที่อยู่เพ่ออะไรเฮียช็อกไปแล้วมั้งเออเร็วดีเร็วดีพูดว่าอะไรรู้ป่ะพี่เฉินเออว่าอะไรอะไรต้องพูดว่าเฮ้ยคันเนี้ยไม่เหมาะกับทำงานดำมันจะไม่มาขอไม่เหมาะนี่นีมือมือแต่ง turbo เหรอมาต้องแต่ง turbo ปะ ใช่ใช่แต่หมดเลยพันหา้าเองเฮียบอกเขาในาสีเหลืองด้วยอะ่ะดี่สวยจัดเอ๊ะทำไมทำไมล้อทำไมล้อหลังมันแบบพอมันลงที่ไหนนี่ป่อะเนี่ยสวยจัดสวยจัดเลยนะไม่เหมือนรถมันเลยอะ่ะรถที่ทำรายการเลยอะ่ะไปกับ<ช>แบงค์เนี่ยอันนี้เลยคันนี้เลยอะ่ะล,ลองขับไปลองสังเกตยร์ดูเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไปกับแบงค์เนี่ยมันชื่อรายการอะไรวะเฮียไม่ได้ทำนายสัตว์ อ๋อไม่ไหวบอกไหวไม่ไหวบอกไหวไอ้เนี้ยปูอย่างสวยเลยสวยสัตว์เยอะแต่อ่าแเนี่ยผมลองมาแล้วด้วยเฮียแม่งดีด้วยห้องตัวอยู่อา่าแปดได้ได้ I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy. You gon' see what's left of me, you gon' see success in me. You ain't seen the rest. Of me. I just wanna be the best at what I know.